สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะในช่อง PK Channel ค่ะวันนี้มาเปิดคลิปคนเดียวเพราะว่าพี่ไนท์นะคะนางแบบว่ากำลังจะ นางรักรถมากแล้วพี่พลอยกะว่าจะไปอาบน้ำแต่ว่า หยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมาแล้วมองไปที่หน้าต่าง เฮ้ย สวรรค์มาโปรดก็เลยวางผ้าเช็ดตัวแล้วเราก็เลยเดินลงมาคิดแผนการออกนะคะตอนนี้มันผสมน้ำยาอยู่ในห้องน้ำแล้วพี่พลอยก็แอบมาเปิดคลิปตรงนี้มันเอารถออกไปจอดแล้วข้างนอกนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่พลอยนะจะช่วยพี่ไนท์ล้างรถใครที่ขอมาว่าให้ขี้เรี่ยราดบนรถหน่อยวันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนนะคะน้องๆต้องเป็น รอบหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่พลอยจะช่วยพี่ไนท์ล้างรถด้วย ขี้ค่ะ ก็พี่พลอยขี้เรี่ยราดเลยครับ ชื่อนี้นะคะมันไม่ได้มาแบบว่าเพราะโชคช่วย แต่ขี้เป็นเม็ดกระสุนไม่ใช่นะแต่ก็ยังขี้เป็นเม็ดกระสุนอยู่ แต่มันก็เรี่ยราดด้วยวันนี้เราจะใช้ ขี้ ปลอม รถสุดหล่อเฮ้ยมันจะมาแล้วทุกคนเสียงมันปั๊มน้ำแล้วปั๊มน้ำแล้ว เดี๋ยวพี่พลอย อันนี้คือ L L ไปนั่งทำไมเขาจะล้างรถแล้วนะ ใครอยากให้เริ่มแผนการแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ เปลี่ยนที่วางกล้องนะครับน้องๆ เพราะว่าถ้าพี่พลอยวางตรงนู้นมันจะเดินไปปิดน้ำเปิดน้ำ เดี๋ยวมันจะเห็นใช่ไหมแล้วก็วางไว้ต้นไม้ระเรื่อระเรื่อ ได้ไหมมุมนี้ได้นะ มุมนี้นะ
Okay.
นี่นะครับอุปกรณ์ อุปกรณ์พร้อมแล้วครับน้องๆ เอ้ยกับรถสุดรัก เหมือนนะ มันหัวร้อนนะแน่
Later.
ทำอะไรอ่ะ
ล้างรถ
ปวดอ่ะ
มันเปิดออก มันเปิดออกมาทำไม
เอามาดู ล้างดีๆนะสมชาย ล้างให้สะอาดสะอาด ดูหนังดีกว่า
ช่วยเหรอ
เดี๋ยว
ผมว่า
เดี๋ยว ปวดเยี่ยวด้วยอ่ะ จะเสร็จยัง รอ เอาน้ำยาป่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ น้ำยา อันนี้คือน้ำยาเหรอ บ้าปะเนี่ย เฮ้ย เอาช่วยทำอะไรแล้วเธอวะ บ้าปะเนี่ย
อาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้ว
ไปเถอะไปอาบน้ำเถอะ
ล้างหมด
ไม่ใช่เหรอ
อาบน้ำแล้ว
แค่เนี้ย
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
สู้กันจริง
เออทุเรศอ่ะ
Later.
จะเสร็จแล้วไม่ต้องช่วย
เสร็จแล้วเหรอ
เออ ช่วยเหรอ
ช่วยล้างหลังคาลงมาไง อ้าว
เอาไปล้างเองเลย
เอา ช่วยล้างหลังคาลงมาไง
เอาไปล้างเองเลย
ก็บอกว่าจะเสร็จแล้วก็ลากลงมาให้
บอกไม่ต้องช่วย
ขาย
ล้างเลย
ขายเลย
ล้าง
ขายเลย ขาย
ล้างเลย
เรียนเต็นท์มาเลย เรียนเต็นท์มาขาย
ล้าง
ขาย ขาย
มึงล้างจะเสร็จแล้วมึงทำอะไร ฮะ
ก็จะเสร็จแล้วก็เลยเอาน้ำมาราดมา เรียกว่าช่วย
เอาอะไรมาล้าง
คลี่ ช่วยน้องๆแกล้งพี่ไนท์ไงครับ กินมีมิโต๊ะแล้ว
ไม่กี่โต๊ะแล้ว
เร็วกินมีมิโต๊ะโตโตตีตีโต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 เลยอ้าวไม่เปียกวะ
ไม่ต้องแล้ว
เร็ว
ไปล้างด้วยล้างให้เสร็จเลย
เร็วมาปิดคลิปก่อน
ไม่ปิด
เร็วเร็ว น้องๆขอมาเนี่ยเห็นไหมน้องๆก็ถึงขอให้แต่พี่พลอยแกล้งพี่ไนท์เพราะพี่ไนท์เป็นอย่างเงี้ยแหละ อันนี้เราปิดคลิปก่อน วางกล้องไว้ข้างนอก เร็ว วันนี้ก็แกล้งสำเร็จนะคะน้องๆเร็วๆเอาพังแล้วนะ พังแล้วพังหมดแล้ว
ล้างเลย
มาเร็วมาไอ้นี่ก่อน มาเร็ว ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะ
ล้างด้วย
อะไรเอ้าก็อยากจะล้างก็ล้างสิ ไปแล้ว
ล้างดิ มาล้างเลย
ไปอาบน้ำแล้วนะ
ครึ่งตัว
ใช่
มาล้างเอง เร็ว
ไม่เอา
ทำแล้วก็ต้องมาล้างเร็ว มึงก็รู้ว่ากู
ใครขับ
มึงกูล้างตั้งนานแล้วเว้ย
ใครขับ
อยู่ดีเดินมาสาดขี้
ใครขับ
ขี้จริงขี้ปลอม
ขี้จริง ฮะใครเป็นคนขับ
ไหนครับ
ฮะ
ไหนครับ
เออต้องล้าง เพราะพี่ไม่เคยขับ
อย่าพลาดนะ
โอเคไอจี๊ด เอ้ยเดี๋ยวเปียก บ๊ายบายกล้องก่อน น้องๆขอมาเยอะครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.